สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้อยากเอาผลไม้มาโชว์ค่ะ เป็นผลไม้เมืองหนาว ในช่วงหน้าร้อน ว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอ้ยตื่นเต้นไม่ได้ไลฟ์มาเป็น หนึ่งเดือนกว่าๆ จะมีเพื่อน มาไหมนะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องนิด พี่อ่ะ พี่ไปเอาผลไม้มาให้ดู <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าพี่ไม่ค่อยว่างเลยหน้าร้อนกิจกรรมเยอะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามานะคะน้องนิด ช่วงนี้ผลไม้บ้านพี่ก็จะมีเยอะนิดนึง <laughs> พี่กินไม่ทันละ วันนี้ก็เลยอยาก <laughs> อยากจะมาแบ่งปันนะคะว่าผลไม้ของช่วงนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ผลไม้ช่วงนี้เป็นก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนของที่นี่นะคะ เมืองหนาวช่วงนี้ก็จะร้อนร้อนแบบร้อนจัดเลยอะร้อนบางครั้งร้อนกว่าเมืองไทยด้วยซ้ำบางวันอุณหภูมิก็จะขึ้นไปอยู่ที่ประมาณสามสิบเออช่วงนี้ดีหน่อยอยู่อยู่ประมาณยี่สิบแปดองศา แต่อาทิตย์ที่ผ่านมานี่พุ่งไปที่สามสิบกว่าเลยสามสิบห้าองศา น้องนิดสบายดีไหมคะ พี่เปียยุ่งมากเลยช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือไป เดินทางตลอดเลย เดี๋ยวไปนู่นเดี๋ยวไปนี่ พี่บัวสวัสดีค่ะ <laughs> เรายังไม่ได้เข้าเรื่องผลไม้เลยมัวแต่ทักทายเดี๋ยวได้หาแว่นก่อนผมไม่มีแว่นนะเนี่ยตายแล้ว เอาแว่นไว้ไหน คนแก่แล้วแก่แล้วต้องใส่แว่น เอ้าแล้วเอาแว่นไปวางไว้ไหนอาเจอแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพี่บัว สบายดีไหมคะ สวัสดีค่ะหนูไม่ค่อยได้ไลฟ์เพราะว่าหนูไม่ค่อยว่างอ่ะพี่วันนี้ก็เลยอยากจะ อยากจะเอาผลไม้มาให้ชม แล้วก็ <laughs> ผลไม้ช่วงนี้ก็จะ มี เอ่อมีลูกพรุนนะคะทุกคนเดี๋ยวนั่งก่อนเดี๋ยวจะได้โชว์ว่าลูกพรุนคืออันไหน แล้วก็อยากจะบอกน้องสาวคนนึงเขาบอกเขาถามว่าพี่เปีย ลูกแพรกินยังไงเหรอทำให้ดูหน่อย <laughs> น้อง น้องน้องหมักคุงบ่าวลูกสองสวัสดีค่ะอ้าวน้องบ่าวลูกสองพี่เห็นไลฟ์อยู่พี่ก็เลยออกมาก่อนนะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็ก็คือน้องน้องทิพย์เขาก็ถามว่าพี่เปีย ลูกแพรกินยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยลูกแพรก็กินง่ายๆเลยค่ะน้องทิพย์ ฝากบอกน้องทิพย์นะคะ ลูกแพรก็กินเหมือนแอปเปิลเหมือนอะไรเลยก็คือปอกเปลือกหรือไม่ปอกก็ได้ถ้าเรามั่นใจว่าลูกแพรเอ่อไม่มีสารเคมีตกค้างอะไรคะอะไรแบบเนี้ยอย่างของเราในสวนนี้ก็คือ ก็มั่นใจว่าไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะเราก็สามารถกินได้ทั้งเปลือกเลยล้างทำความสะอาดแล้วก็ ปอก ผ่าแบบนี้ <laughs> ผ่าออกมาแบบนี้ ผ่าออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถทานได้เลยค่ะง่ายๆเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ พอดีมันได้โอกาสเหมาะไปเก็บอันนี้ก็คือลูกพรุนนะคะทุกคนเคยเห็นลูกพรุนไหมเอ้ยน่าจะเคยเห็นแหละแต่ว่ามันลูกใหญ่มากเลยเนาะดูสิ เดี๋ยวเดี๋ยว นั่งไม่สะดวกอะทุกคนยืนดีกว่า นี่ ใหญ่มากเลยเก็บมาจากในสวนตะเกียไปปีนมา ส่วนอันนี้เป็นพรุนแฝด <laughs> ดู ลูกใหญ่มากเลยดูเหมือน <laughs> พรุนแฝดนะคะ ได้เลยค่ะน้องบ่าวได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไปย้อนหลังอีกทีนะเพราะว่าพี่ออกมาไลฟ์สักแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะอันนี้ก็คือลูกพรุน <laughs> ใช่น่ากินมากๆเดี๋ยวพี่ให้ดูข้างในนะทุกคนนี่ข้างในก็จะประมาณนี้ อันนี้คือพรุนนะ พรุนก็เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องอู้ไฟเบอร์นะคะมีไฟเบอร์สูงดูลูกนี้ก่อนทุกคน พรุนแฝดน่าทาน <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะทุกคนดูดูลูกนี้ก่อนใหญ่มากเลยลูกเท่าลูกบอล <laughs> ลูกเทนนิส นี่นะคะลูกใหญ่มากเลยก็คือทานไม่ทันนะคะช่วงนี้เยอะมากผลไม้ อันนี้ก็เหมือนกัน พรุนก็มีไฟเบอร์สูงนะคะช่วยในเรื่องขับถ่ายแล้วก็ หลายๆอย่างเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นแพรเนาะโชว์บ่อยแล้วลูกแพร <laughs> ลูกแพรลูกแพรก็คล้ายๆสาลี่นะคะรสชาติ คล้ายๆสาลี่ ข้างในก็ ประมาณนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากอยากจะจะทำคลิปก็ไม่มีเวลาก็เลยก็เลยไลฟ์เลยสักสิบสิบห้านาทีก็ว่ากันไปเนาะ อันนี้ เออเขาเรียกอะไร มะเดื่อแต่มะเดื่อของเราช่วงนี้มันไม่ค่อยโตเพราะว่าอากาศมันร้อนจัด อากาศมันร้อนมากๆเลยมันเลยลูกเล็กนิดนึง <laughs> แต่แต่ว่าช่วงช่วงที่ช่วงเดือนมิถุนา เยอะมากแล้วก็ลูกใหญ่มากเลย แต่ก็ทานไม่ทันเหมือนกันค่ะพี่ ทานเหมือนกันไม่ทันไม่ทันทุกคนมันเยอะเกิน ก็จะตัดทิ้งมั่งแล้ว เพราะว่ามันเยอะเกินไป <laughs> โอ้ยแบ่งใครกินก็ไม่ค่อยมีคนกินเท่าไหร่นะคะทุกคน แต่พรุนนี้ดีมีประโยชน์ <laughs> ลูกใหญ่ อู้ลูกนี้แหละก็ลูกลูกลูกเทนนิส ก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมาก <laughs> แล้วก็มันก็กินง่ายๆเลยค่ะ ผลไม้พวกนี้ ปอกเปลือกล้างทำความสะอาดปอกเปลือกแล้วก็ทานได้เลยเหมือนแอปเปิลเหมือนนั้นผลไม้ทั่วไปนี่แหละ ส่งมาลาวด่วน <laughs> เออใช่ค่ะพี่พี่บัว เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมโทรศัพท์พี่มันลูกฟิกค่ะ แต่ว่าทำไมโทรศัพท์มันดิ้นเองนะ <laughs> หน้าจอมันขยับเองน่ะ หนูไปทำอะไรมา ส่งมาลาวหน่อย <laughs> ได้เลยมันเยอะมากพี่กินไม่ทันบางทีมันก็ร่วงเต็มเต็มพื้นเลย ลูกพรุนนี่ก็คือร่วงเต็มเลย ก็คือมันไม่ไม่ค่อยมี ไม่รู้จะเอาไปไหนอ่ะ ถ้าเราไปขายได้ก็คงดีเนาะแต่ว่าก็ แต่ว่าก็ไม่รู้ไง ไม่รู้ว่าเขาไปขายกันยังไง เขาขายแพงอยู่นะพี่บัว ลูกฟิกนี้เขาขายกิโล <laughs> พี่เคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เคนหนูว่าแวะมานำเสนอผลไม้นิดนึงแล้วก็แค่นั้นแหละ <laughs> หนูไม่ค่อยมีเวลาช่วงเนี้ย หน้าร้อน แล้วก็เด็กๆปิดเทอมด้วยที่สำคัญ เราก็เรามันไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ มันไม่เหมือนตอนเด็กๆเปิดเทอมอ่ะ เราอยู่คนเดียวเนาะเราอยากจะทำอะไรก็ทำได้ คิดถึงค่ะพี่คิดถึงเหมือนกันค่ะทำไมโทรศัพท์หนูมันเด้งไปเด้งมา <laughs> พี่เคนก็สวัสดีพี่บัวนะคะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสผลไม้มันกำลังเยอะ แล้วก็หนูไปเก็บมาตะเกียก็เลยเอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูสักหน่อยแล้วก็ เอาให้น้องทิพย์ดูด้วย <laughs> อุ้ยสวัสดีค่ะพี่จวนออง สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ช่วงเดือนที่ช่วงเนี้ย จะไปไปข้างนอกบ่อยไปเที่ยวบ่อยไปนู่นไปนี่มันก็เลยไม่ค่อยมีเวลาดูเพื่อนแบบเยอะอะไรเงี้ย แต่ก็พยายามอยู่พยายาม <laughs> พยายามตามดูพอกลับมาก็พยายามตาม สบายดีไหมคะพี่จวนออง ขอบคุณค่ะพี่ป้าจ๋าป้าจ๋าขอบคุณค่ะทำไมโทรศัพท์มันเด้งเองหนูงงมากเลยหนูไม่เข้าใจนะเห็นไหมมันขยับไปขยับมาหนูไม่รู้ว่าหนูไปทำอะไรมัน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็แวะมาแป๊บเดียวแหละ <laughs> พี่จวนออง สวัสดีค่ะเอ้ยพี่บัว สวัสดีค่ะ พี่จวนอองทักทายพี่บัวนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดูใหม่พี่เคนดูลูกพรุนหนู ลูกใหญ่มากเลย ลูกพรุนนี้ก็คือมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์มากๆเลย ลูกใหญ่ใหญ่ดูสิ อร่อยนะ หนูชอบกินแบบที่มันยังไม่สุกมาก นี่อันนี้ ชอบกินแบบที่ยังไม่สุกมาก มันจะออกเปรี้ยวเปรี้ยวๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าทั้งสุกไปมันจะหวาน หวานเกิน หวานเกินแล้วก็เนื้อนิ่ม ถ้าสุกแล้วเนื้อมันจะนิ่ม เขาพรุนก็สามารถเอาไปทำเป็นพรุนตากแห้ง พรุนอบแห้ง อะไรอย่างเงี้ย มีประโยชน์มากๆเลย ก็จะช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องท้องผูก เรื่องอะไรแบบนี้ก็สามารถทานพรุนเข้าไป ก็จะดีมากๆเลย แล้วก็ <laughs> ว้าว ส่งกำลังใจนะคะ พี่จวนออง ส่งกำลังใจนะคะ อยากกินพรุนนะ ใช่ไหมคะ พี่บัว หนู หนูก็ชอบนะ แต่หนูชอบที่มันยังไม่สุกเกินไปอ่ะ หนูชอบที่มันเนื้อแข็งนิดๆ อร่อย ตากแห้ง โอ้ย โอ้ย มันไม่ขยันนะพี่เคน หนูอะ ถ้า ถ้าตากแห้งหรืออบแห้งเนี่ย ถ้ามีเครื่องอบแห้งก็ดีนะ เพราะว่าเราสามารถเก็บไว้ทานได้นาน แล้วก็แพ็คไว้ได้ใช่ไหม พอเราอบแห้งเสร็จเราก็ซีลแพ็คเก็บไว้ได้เลย แล้วก็เอาไปฝากเพื่อนๆได้ เพราะว่าราคาแพงนะพี่ ไออบแห้งเนี่ย ราคาแพงอยู่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวมาต่อเรื่องอะไรนะ ลูกแพรอ่ะ <laughs> ลูกแพรก็เป็นผลไม้เย็นนะคะ ก็มีประโยชน์เหมือนกัน สำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็แนะนำให้ทานอันนี้ได้นะคะ เพราะว่ามีเขาเรียกอะไร มีน้ำตาลน้อย ก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะทุกคน เอ้ยขอบคุณทุกคนนะคะ หนูก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ พี่นิน้องนิดสบายดีไหมคะ พี่จวนก็ทักทายนะคะ สบายดีค่ะ สบายดีกันทุกคนเนาะ ก็แสดงความยินดีกับป้าจ๋าด้วยนะคะ ตอนป้าจ๋าผ่านหนูก็ไม่ค่อยอยู่บ้าน <laughs> ไปข้างนอก ไปอยู่เยอรมันสิบเอ็ด สิบสองวัน สิบเอ็ดวันมั้ง แล้วก็ไม่ค่อยมีสัญ ไม่มีสัญญาณเลยแหละ ไม่ใช่ไม่มีสัญญาณ <laughs> ไม่มี Wi-Fi <laughs> ไม่มี Wi-Fi เราก็เลยใช้ใช้อินเทอร์เน็ตได้แบบจำกัด <laughs> เพราะมันราคาแพง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่ สบายดีสาวนิดและสาวสาวนิดแดนสวรรค์ <laughs> อุ๊ย สวัสดีครับ ยาวาน สวัสดีค่ะ หนูก็ไปย้อนหลังให้ย่านะ หนูไม่ค่อยมีเวลา หนู หนูว่าจะ <laughs> ย่าไปงานแต่งใช่ไหมคะ ย่าวันก็สวัสดีทุกท่านทักทายทุกคนนะคะ ลูกพรุนไม่เคยกิน เคยกินแต่หมากเล็บแมว หมากเล็บแมว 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 หนูคิดไม่ออก หนูคุ้นๆชื่อหมากเล็บแมวเนี่ย <laughs> โอ้ย ชื่อ <laughs> วันนี้ย่าวันไม่ได้ไลฟ์นะคะ ย่าติดธุระนะคะ เมื่อวานย่าก็ไลฟ์ไปสองชั่วโมง ย่าปังมากๆเลย พรุ่งนี้ไปงานแต่งวันนี้งานศพ อ๋อ แสดงความเสียใจด้วยนะคะย่า หนูก็มาแป๊บเดียว เอาผลไม้มาฝากเพื่อนๆ แล้วก็จะมาบอกน้องทิพย์ด้วยว่าผลไม้ อะไรลูกแพรเนี่ยก็กินง่ายๆ เหมือนแอปเปิลนั่นแหละ <laughs> ผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง อืม เล็บแมว เล็บแมว เดี๋ยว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  ไม่ใช่บักผีพวนใช่ไหมพี่ คนละอันใช่ไหม ไอ้บักผีพวนน่ะ คนละอันใช่ไหม <laughs> บาวอุบล สวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะลงแล้วนะทุกคน <laughs> เราพูดถึงผลไม้ครบทุกอย่างหรือยังเนี่ย <laughs> ครบแล้วเนาะ อันนี้ก็เป็นลูกแพรนะคะทุกคน แพรเหมือนกัน แพรเรามีสามชนิดเนาะ แพรนี้จะเป็นเนื้อสีชมพู แพรนี้ก็จะเป็นเอ่อทรงขรุขระขรุขระนิดนึงนะคะ ส่วนแพรอันนี้ก็จะทรงแบบนี้ <laughs> บอกไม่ถูก ชื่อพันธุ์ไม่รู้จักเลย แต่ว่าอันนี้หวานกรอบคล้ายๆสาลี่เลย ส่วนนี้ก็หวานฉ่ำ หวานแบบฉ่ำๆเลยทุกคน ส่วนอันนี้ก็หวานแบบ อืม อันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ <laughs> พันธุ์โบราณ <laughs> อันนี้เป็นพันธุ์โบราณนะคะ ต่อมาก็จะเป็นลูก เอ้ลูกมะเดื่อนะ วันมะเดื่อรอบนี้ของเราลูกเล็กนิดนึงนะคะ สวัสดี ไอ้นาน เอ้ยพี่นาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น่านหนูแวะแวะมาแป๊บหนึ่งนะคะ เอาผลไม้มาฝาก น้องหมาพาตะกุยสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น่านก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือมะเดื่อนะคะ ทุกคนอ่ะพี่น่านหนูโชว์นี้ให้พี่ดูก่อน <laughs> ลูกพรุนนะคะ ลูกใหญ่ๆเลยแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวโชว์พรุนแฝดให้ดู อันนี้คือพรุนแฝดนะคะ ทุกคน พี่นันก็ทักทายพี่เคนนะคะ พรุนแฝดนะคะ <laughs> โอ้ยไม่อยากจะขำก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ก็มาทักทายแล้วก็แนะนำผลไม้เออได้ครบทุกอย่างแล้วนะคะ ลูก <laughs> ป้าป้าย่าหวานเออเนาะมันก็เหมือนจริงๆแหละ <laughs> ก็เป็นพรุนแฝดค่ะพี่ <laughs> ลูกใหญ่มากเลยหนูภูมิใจมากเลยพรุนอ่ะต่อมา เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นขนมเค้ก อันนี้เป็นเค้กแอปเปิลนะคะทุกคน ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทำขนมทานกินผลไม้กันไป <laughs> ปะจะเอ้ย พี่บัวยาวันหัวเราะ พี่นันก็ทักทายหนุ่มเมืองชลนะคะ ทุกคนจ๋า สิบเจ็ดนาทีแล้ว สิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่น่านนครชาแนลนะคะ ยาวันวันนะคะ น้องหมาพาตะกุยนะคะ พี่บัวบุตรปงสตอรี่พี่จวนอ่องชาแนลนะคะ น้องเบาลูกสองสวัสดีครับ พี่เคนดงนะคะ น้องนิดสาวสวรรค์นะคะ พี่พี่เบาอุบลคนเมืองชลนะคะ แล้วมีใครอีกเนี่ย โอ้ยพี่นั่นกำลังทักทายเบาลูกสองอยู่ <laughs> เดี๋ยวยี่สิบนาทีอ่ะยี่สิบนาทีก็พอละยี่สิบนาทีก็จะลงแล้วนะคะ ทักทายเพื่อนๆให้ครบก่อน <laughs> ไม่รู้หนูพูดครบหรือเปล่า ตื่นเต้นกันนะเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไลฟ์นาน พี่นันก็บอกคุณจนอองสวัสดีครับ ช่วงนี้ภารกิจหนูมันเยอะค่ะทุกคนแล้วก็เด็กๆปิดเทอมแล้วมันก็เลยทำให้เราแบบไม่สะดวกในการไลฟ์เท่าไหร่ สบายดีเบาลูกสอง น้องเบาลูกสองนี่ก็ใกล้จะผ่านแล้วเนาะ พี่จวนออง พี่บัว พี่บัวบุษบงนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ อีกหนึ่งนาทีครึ่งนะคะทุกคน <laughs> ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาทักทายที่ที่ยังไม่ลืมน้องเปียนะคะ <laughs> ที่ยังไม่ลืมน้องเปียพี่เปียนะคะ ช่วงนี้ก็ภารกิจก็เยอะนิดนึงน่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาทักทายเพื่อนๆเท่าไหร่ ขอบคุณน้องนิดนะคะ พี่บัวบุษบง ขอบคุณน้องบ่าวลูกสองนะคะ ขอบคุณพี่น่านนคร Channel พี่เกณฑ์ดงนาวะ พี่ชวนออง Channel นะคะป้าจ๋าพาสุข พี่บัวบุษบงสตอรี่นะคะ คุณบ่าวอุบลคนเมืองชนนะคะ หนูไม่ตกหล่นใครนะ <laughs> ใช่ไหม พี่บัวคนสวยนอนบุ้งตื่นยางหลับปุ๋ยเชียว <laughs> พี่บัวกำลังแพ็คกระเป๋าเตรียมเดินทางอีกละ อยากมีเมียสอง อยากมีเมียสอง อ้าว ยังไงเนี่ย <laughs> อาจไม่ค่อยได้ไปหาใครเด้อช่วงนี้ ค่ะ พี่บัวหนูก็เหมือนกัน หนูก็ไปบ่อยมากเลยเนี่ย <laughs> เดินทางตลอดเลย เดินทางจนแบบ จนแบบเนี่ยถ้าถ้าถ้าไม่แน่อาจจะได้เดินทางอีกนะ ประมาณสิบวันน่ะ หนูก็โอ๊ยตายแล้ว พี่บัวคุณนายนักเดินทางชอบชอบค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ตอนนี้ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ Pia Pattaravade ก็ขอขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> จะมีโอเดี๋ยวดูก่อนถ้ามีอะไรมาให้โชว์หรือมีอะไรมาให้ดู หรืออะไรเงี้ยแล้วถึงจะมาไลฟ์กันนะคะนะคะ พี่ๆเพื่อนๆบ๊ายบาย วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยโบกมือบ๊ายบายกันได้เลยนะคะ ไปแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยว ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย ปิดตรงไหนเนี่ย โอ้ยแต่ลืมหนูต้องปิดตรงไหน หนูไม่ได้ไลฟ์นานแล้วหนูปิดตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่หนูออกตรงไหนอะหนูจำไม่ได้แล้ว หนูต้องออกตรงไหนเนี่ยลืมจริงๆนะเนี่ย ทุกคนบอกหน่อยพี่นะ เดี๋ยวหนูต้องออกตรงไหนนะจำไม่ได้นะ ใครก็ใครก็ได้ช่วยบอกทีต้องกดวางตรงไหนเนี่ย ลืมกากบาทกากอ้าโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ตายแล้วไม่ได้ไลฟ์